ภาพล่าสุดเบสรักษ์วนีย์ทำแฟนๆตะลึงทักเรื่องใบหน้าเป็นเสียงเดียวกัน อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนโตของสมรักคำสิงห์โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกมากมายหลากหลายด้านของเธออยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลด้วยความสวยและมาด้วยความเก่งของเธอ ก็ทำให้มีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ติดตามชื่นชอบ ล่าสุดสาวเบสได้ไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทย เธอได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมมาในลุคโชว์เอวและหน้าท้อง สวยเท่ไม่น้อยหน้าใคร และแฟนคลับหลายคนก็ต่างทักแสดงความคิดเห็นตรงกันว่าสาวเบสนั้นสวยขึ้นมากๆ ผอมแล้วหน้าเรียวเป๊ะสุดๆเลย